อยู่กับช่องน้องนัทครับ วันนี้พามาดูรถขุด คูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ มาลากรถไถฟอร์ดที่ติดเมื่อวานครับ ไปแล้วครับ โหรถขุดยูห้าห้า ขอบคุณเทศบาล โคกม่วงครับ รถของเทศบาลครับ รถขุดยูห้าห้าคูโบต้าของเทศบาลตำบลโคกม่วงครับ เพิ่งออกมาได้สองเดือนครับพี่น้อง ใครที่ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ